มันก็เอาตุ๊กตาตั้งกองพันอัน รถขนดินเนาะค่ะเนาะ หมดมื้อซื่อๆ สวนกันไปสวนกันมา บรรยากาศอันการทำงานบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ แก่ของเข้าบ้านแล้วค่ะนี่ ธรรมชาติบ้านนาเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติบ้านสวน เพลินดีเด้อค่ะ อ่ะ บัดนี้ก็รถขนดินแล้วค่ะ เสียงมาแล้ว วุ่นๆ มาแล้ว อ้าว ปกติคือมาติดๆ กันสองสามคัน หรือว่าเพิ่นหยุดพักก็ได้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ ก็บ่เป็นเตอค่ะ ตั้งไว้สักหน่อย ตั้งกล้องไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็รถ อันเตอค่ะนั่น ส่งน้ำบ่ ถนนดินแดงขี้ฝุ่นกึบค่ะ เหลียวไปนี่เป็นสีอันแดงๆ อะนะคะ เต็ม อันนี้เทขี้ดินแล้วอันนี้มาบัดนี้ อันนี้ก็วิถีแบบบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ แบบบ้านๆ ทำงาน อ่ะ คำสั่งเอิ้นเสาเนาะค่ะเนาะ เพราะเอ้ยว่าเพิ่นน่ะหยุดพัก เอ้ยว่า ปกติเพิ่นสิมาติดๆ กันหลายคันนะ มันก็เป็นตาเบิ่งอยู่เด้อค่ะ หลายคัน ลางเทื่อสามสี่คันสวนกันอยู่นำหน้าบ้านเอ้ยนี่จอด อันหน้าบ้านเอ้ยตุ๊กตาเพิ่นมันเอารถมันสลุบเข้ามาได้เนาะค่ะเนาะ มันได้อันหลบกันได้ซี้ค่ะ เพราะว่าเอ้ยเฮ็ดประตูเข้า เอ้ยเอาเข้ามาตั้ง 5 เมตร เกือบ 6 เมตรนะคะ มันเลยหลวม รถมันเลยสะดวก เพราะว่าเพิ่นสิชอบมาอันเนี้ยค่ะ คือที่ คือแล่นสวนกันแล้วบางทีไปบ่ได้ เพิ่นสิชอบมาอันอยู่หน้าบ้านเอ้ยนี่ มาหลีกกันว่างั้นเถอะปะ อ่ะ ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบ้านๆ การทำงานแบบอันบ้านเฮาว่างั้นเถอะปะ คือเพื่อนๆ มีแต่ความสุขความโชคดีนะจ๊ะเด้อ กับมื้ออากาศสดชื่นสดใส พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ